นะครับ ก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือจะฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ เดี๋ยวมารับชมปัญหาที่เกี่ยวกับรถ Honda Click เดี๋ยวในคลิปนี้จะมีอยู่2คำถามนะครับ ที่ผู้ชมที่เขาชมช่องครูเนี่ยเขาคอมเมนต์มาถาม เดี๋ยวครูเริ่มที่คำถามแรกก่อนเลยนะครับ ทำไมครูไม่ทำกลุ่มลับ ไว้ support สมาชิก ช่วยครูเป็นรายเดือน ให้ได้มีกำลังใจในการสอน เดี๋ยวคำถามนี้คือครูตอบอย่างนี้นะครับ เป็นข้าราชการ แล้วต่อท้ายด้วยคำว่าครู ข้าราชการคือใครครับ คือผู้ที่ทำงานรับใช้ประชาชน นะครับ ก็ตั้งแต่อะไรครับ นโยบายหรืออะไรของพระมหากษัตริย์ผู้ว่ารัฐมนตรีว่าการอะไรต่างๆมันจะมีลำดับขั้นบังคับบัญชามา เพื่อ บริการประชาชน ครูมีหน้าที่อะไรครับ สอนหนังสือให้ความรู้ แล้วทีเนี้ยครูเนี่ยสอนเกี่ยวกับการฝึกวิชาชีพ ก็ต้องให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพ แล้วก็ความรู้ทางวิชาชีพเนี่ยมาบริการประชาชน เมื่อเป็นข้าราชการ ก็ต้องรับอะไรครับ เงินเดือนจากทางราชการ แล้วทางราชการเอาเงินเดือนมาให้ครูจากไหน จากภาษีพี่ทองสุข พี่ปุ้ย โจที่ทำรถสตาร์ทของซูเมอร์เอ็กอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นข้าราชการคือมีเงินเดือนอยู่แล้ว นะครับ เพียงแต่ว่าทำมากี่ปี ถ้าเงินเดือนแรกเข้าในปัจจุบันถ้าวุฒิปริญญาตรีก็ 15,000 16,000 เสร็จแล้วจะมีเบี้ยเลี้ยงค่าครองชีพอะไรต่างๆนั่นก็ว่ากันไป นั้นอย่างครูเนี่ยทำมาแล้วก็คือ 27 ปี กำลังจะขึ้นปีที่ 28 ก็หมายความว่าคือครูเนี่ยมีเงินเดือนอยู่แล้ว นะครับ เพียงพอต่อการดำรงชีพของครอบครัวไหมเพียงพอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คือครูที่ครูทำคลิปลง YouTube เนี่ยมันคือความสุขของการเป็นครู ทำแล้วลูกศิษย์พี่ทองสุขไปดูนี่แกเก่งนะ
ครับ
แกดูแลรถแกเองได้แกมานี่รถลูกชายแกเนี่ยแกจะปั้นรถคลิกลูกชายแกอยู่เพราะว่าแกก็ดูจากสื่อ YouTube และหลายช่องมาถามแกก็รู้ให้แกทำแกก็ทำได้
ครับพอได้นิดหน่อย
พี่ปุ้ยก็ไม่ต้องพูดถึงโจนี่เขาก็โอเคละนะครับ มีความสุขละ กับการทำตรงนี้ นะครับทีนี้เนื่องจากเราเป็นครู เวลาเราทำลงไปเนี่ยแล้วเกิดมีคนคอมเมนต์มาถามเนี่ย ครูไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งคอยตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ว่างก็คือตอบเช้ามาที่ครูเคยบอกไปคือครูก็ไปกดตรงอะไรนะ แสดงความคิดเห็นมีคนคอมเมนต์มาตอบได้ครูก็ตอบตอบไม่ได้ไม่รู้คือครูก็ผ่านไป ทำไมไม่ทำกลุ่มลับ ก็บอกเลยว่าเป็นข้าราชการเป็นครู ไม่ได้หวังรวยไม่ได้หวังชื่อเสียงหวังเข้ามากอบโกยทางรัฐบาลทางกทมเขาก็ดูแลครูและครอบครัวครูดีอยู่แล้ว นะทุกวันนี้ที่ทำเพราะมันมีความสุขมันสนุกสนานกับการทำและให้ความรู้ไป ถ้าเกิดครูไปทำกลุ่มลับ กลุ่มลับ ต้องมีอะไรครับมีค่าครูมีค่าแรกเข้าทุกพี่ทองสุขสนใจเก็บเท่าไหร่นี่ครูสมมุตินะ500แล้วเกิดพี่ทองสุขเปิดร้านวันๆน่ะเปิดร้านน่ะคนที่ทำร้านจะรู้เจอปัญหา108 1,900เลย มันไม่มีใครเกิดมาแล้วรู้ทุกเรื่องแก้ได้ทุกอย่าง พี่ทองสุขก็มาโทรมาถามครูครูก็สอนโจกับพี่ปุ้ยอยู่ ครูก็ต้องทำไมครับหยุดการสอนมาทำไมครับมาตอบคำถาม แล้วคำถามบางอย่างคือครูไม่ได้อยู่หน้างาน ไอคนที่จะเป็นคนตอบให้คุณก็ต้องยอมรับได้ว่าตัวเองก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องทำทุกอย่าง สอนคนเนี่ยไม่ยาก โม้บ้างก็ได้นะครับแต่ทำให้เขาเห็นเนี่ยว่ารู้จริงทำได้จริงอันนี้มันยากกว่า นั้นครูเลยไม่ทำตรงนี้นะครับแล้วพูดตรงนี้คือครูก็ไม่ได้ไปแซะไปแขวะใครเพราะอธิบายตัวตนตรงนี้มานานแล้ว กลุ่มลับไม่ทำ พอใจทำอยู่ตรงนี้พอใจกับเงินเดือนที่ได้รับ ทำไมครูไม่ขายเครื่องมือเป็นพรีเซนเตอร์ก็บอกว่าผมพอใจตรงนี้กทม.เขาเลี้ยงดูครูดีแล้วครูไม่ต้องไปหวังรวยกว่านี้แล้วครับแค่นี้คือครูพอกินพอใช้ ไอ้ที่เขาบอกว่ารวยมากเยอะแยะเลยตายไปยัดใส่ปากก็เอาไปไม่ได้ ลูกเมียก็เอาไปใช้เกิดนี่พูดแบบกันเองนะที่เขาพูดเกิด ยังสาวยังหนุ่มอยู่เมียไปมีผัวใหม่มันก็เอาเงินที่ครูหามาไปอยู่กับผัวใหม่หมด ใช่ไหมครับ คือพอกินพอใช้ครับ ไม่ใช่ว่าอดอยากคือมีเงินเก็บเงินออมอยู่ ไม่ต้องมานั่งห่วงว่าเขาคอมเมนต์มาถาม แล้วกูจะต้องไปคอยตอบเขาตลอดเวลา ถามจริงครับ คุณจะว่างไปตอบเขาตลอดเลยในเมื่อคุณเป็นครูรับผิดชอบสอนพี่ทองสุขอยู่เนี่ย กำลังจะสอนปุ๊บมาอีกละเจ้านี้มาถามเจ้านี้มาถาม แล้วบางคนเนี่ยมันซ่อมรถยันดึกยันดื่นเลย แล้วครูไม่ต้องนอนไม่ต้องพักผ่อนเหรอ ให้ครูเป็นนกฮูกเป็นนกเค้าแมวเหรอครับ 5 ทุ่มเที่ยงคืนต้องมาตอบคอมเมนต์ไม่ทำแล้วเคยมีคนเข้ามาคอมเมนต์แนะนำว่า ลูกศิษย์ที่ไปเปิดร้าน ให้เขาถ่ายคลิปวิดีโอทุกโจเขาเปิดร้านโจเขาเจอปัญหาแปลกๆให้โจทำคลิปแล้วให้โจส่งคลิปมาให้ครูแล้วให้ครูเนี่ยมาอัพลงใน YouTube ช่องของตัวครูเองครูยิ่งบอกเลยว่าครูไม่ทำเด็ดขาดครับ ถ้าครูจะทำมันต้องทำด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยไอเดียด้วยความคิดของครู ส่วนทำไปแล้วเนี่ยมันจะ perfect ไม่ perfect อันนี้แล้วแต่เพราะตรงนี้มันไม่ใช่การถ่ายทำแบบอะไรนะครับในสตูดิโอมาจัดฉากแบบมืออาชีพอันนี้เป็นครูทำได้แค่นี้ครูพอใจละ นะ พี่ทองสุขก่อนมาเรียนแกก็ดูแกก็รู้โจก่อนมาเรียนโจก็ดูโจก็รู้แต่พอมาทำนั่นแหละ ได้เจอของจริงได้เจอปัญหา เพราะนั้นท่านที่คอมเมนต์มาบอกครูนี่คือครูไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองท่านนะครับขอบคุณที่ให้คำแนะนำนะครับแต่ยืนยันว่า พรเทพพัดเปลี่ยนไม่มีกลุ่มลับ ไม่ขายของไม่ขายสินค้าไม่เป็นพรีเซนเตอร์ แต่พร้อมบริการประชาชนเท่าที่ศักยภาพครูจะไปได้ยืนยันครับไม่ได้หวังรวยครับแค่นี้พออยู่พอกิน นะฮะ ให้โจให้พี่ทองสุขให้ปุ้ยทำคลิปแล้วมาให้ครูแล้วครูมาลงแล้วตัวครูมีรายได้มีชื่อเสียงขึ้น ไม่ทำ ไม่ใช่วิสัยของคนเป็นครู นะครับ เขาอุตส่าห์มาเรียนพี่ก็ยังยกมือไหว้หวัดดีครับครูหวัดดีครับอาจารย์ เขานับถือเรานะเท่านี้พอแล้วครับมีความสุข ทีนี้คำถามที่สอง เนี่ยเราจะไปที่รถ เขาบอกว่ารถ Honda Click 110 คาบูคันที่ครูเคยทำคลิปไปเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟจุดระเบิดแบบ DC ระบบจุดระเบิดแบบ DC ชื่อมันก็บอกแล้ว DC คือ Direct Current ใช่ป่ะครับ ไฟ DC ในรถมาจากไหนพี่ทองสุข
จากแบตเตอรี่ครับ
นะจากแบตเตอรี่ ก็หมายความว่าในระบบปกติต้องเอาไฟจากแบตเตอรี่จ่ายไฟไปที่กล่อง
CDI
CDI ถูกไหมฮะ เสร็จแล้วเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ย มันมีวาระมันมีอายุการใช้งาน ไอ้ที่ประเภทบอกว่า lifetime ใช้จนลูกบวชเลยอ่ะอันนี้คือครูก็ไม่เคยเจอ นะยืนยันนะยังไม่เคยเจอครับ2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีก็ว่ากันไปเดี๋ยวทำคลิปให้ว่าทำไมมันใช้ได้ยาวมันใช้ได้สั้น มันมีอายุของมันอยู่ ทีนี้บางคนเนี่ยใช้รถจนกระทั่งแบตเตอรี่มันหมดไฟ แบตไม่มีไฟแบตมันตายไปละ แต่มันยังสตาร์ทรถติดได้ เพราะว่ารถคันนั้นมันมีระบบไฟอะไรครับพี่ทองสุข
ไฟแมกนีโตครับ
มันมีระบบไฟ
จาก
ชาร์จ
ระบบไฟชาร์จ
ระบบไฟชาร์จถูกไหมฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของคุณเสื่อมแบตเตอรี่ไม่มีไฟแต่รถคันนั้นระบบไฟชาร์จมันดีอยู่ มันก็สามารถที่จะทำไมครับ สตาร์ทติดได้แต่ว่าการสตาร์ทติดของคุณก็คือต้องเป็นสตาร์ทด้วยอะไรครับด้วยเท้า เพราะถ้าไม่มีแบตสตาร์ทมือได้ไหมครับ ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ปัญหาของรถเขาก็คือเขาบอกว่า รถของเขาเนี่ย ถอดแบตแล้วมันดับ พอถอดแบตแล้วมันดับสิ่งที่เขาเปลี่ยนนะครับสิ่งที่เขาเปลี่ยนมาคือครูจดไว้เนี่ย เปลี่ยนแบตใหม่แล้วเปลี่ยนแผ่นชาร์จใหม่ แต่พอถอดขั้วแบตออกมันก็ดับ แบตเตอรี่จ่ายไฟออก แล้วไฟจากไหนครับจะจ่ายคืนกลับมาที่แบตเตอรี่ จากขดลวดไฟ
แม็ก
ชาร์จจากแมกนีโตก็ได้ ไฟที่ออกจากขดลวดไฟชาร์จจากแมกนีโตมันเป็นไฟอะไรครับ
ไฟ DC ครับไฟ AC ครับ
เป็นไฟ AC
ไฟ
แล้วต้องไปผ่านแผ่นชาร์จหรือตัว regulator rectifier เพื่อแปลงจาก AC เป็น
DC
DC แล้วจากแมกนีโต หรือขดลวดไฟชาร์จ อยู่ดีๆไฟเนี่ยมันผ่านสัญญาณบลูทูธสัญญาณ CAN bus มาที่ตัวแผ่นชาร์จหรือ regulator rectifier เลยได้ไหมครับพี่ทองสุข รถมอเตอร์ไซค์ใช้งานทั่วๆไปได้ไหมครับท่านผู้ชม ไม่ได้ มันก็ต้องไปผ่านอะไรครับ สายไฟ คือท่านรู้นะถ้าไฟไม่ชาร์จท่านต้องเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แต่ท่านเปลี่ยนไปเนี่ยมันอย่างในกรณีนี้ซึ่งครูก็ไม่ได้ว่าคนที่เข้าคอมเมนต์มาถามนะครับ บอกแล้วยินดีช่วยเหลือนะครับยินดีช่วยเหลือ ท่านเปลี่ยนแบตเตอรี่ รถท่านก็สตาร์ทติดครับ แต่เดี๋ยวพอท่านขี่ไปสักพักหนึ่งพอแบตเตอรี่ท่านหมดไฟมันก็ทำไมครับ มันก็ดับครับ ท่านเปลี่ยนแผ่นชาร์จใหม่ แต่มันไม่มีไฟจากขดลวดไฟชาร์จหรือจากแมกนีโตที่พี่ทองสุขตอบ แล้วไอ้ขดลวดไฟชาร์จมันก็ถามว่าเอ้าเอาเปลี่ยนกูมาใหม่เนี่ยแล้วไม่เห็นมีไฟ AC ป้อนมาหากูเลยแล้วจะให้กูแปลงอะไร ถูกไหมครับท่านต้องคิดตามในเวลาครูสอนนักเรียนครูบอกเลยว่า องค์ประกอบของระบบไฟฟ้าในรถมอเตอร์ไซค์คือ1มันต้องมีแหล่งจ่าย แบตเตอรี่กับแมกนีโตทีนี้เราพูดถึงระบบไฟชาร์จครูก็พูดแต่ขดลวดไฟชาร์จอย่างเดียว มีแหล่งจ่าย แล้วไฟจากแหล่งจ่ายที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่ มันจะวิ่งมาหาขดลวดไฟชาร์จมันจะวิ่งไปกล่อง CDI มันต้องผ่านอะไรครับ
สายไฟ
สายไฟ
ครับ
แล้วท่านไม่ได้เช็คสายไฟท่านไม่ได้เช็คขดลวดไฟชาร์จหรือแมกนีโตตามที่พี่ทองสุขบอก
ครับ
แล้วท่านก็ไปทำไมครับเปลี่ยนแบต
อย่างแบบ
เปลี่ยนอะไรครับ
ไฟ
แผ่นชาร์จหรือตัว
ชาร์จ
regulator rectifier ท่านเปลี่ยนอย่างเดียวเลยแต่ท่านไม่ได้เช็ค สมมติในกรณีที่สายไฟที่มันโยงเกี่ยวกับระบบไฟชาร์จมันขาดอยู่ในชุดสายไฟเมน เปลี่ยนแบตแล้วปัญหาไม่หาย เปลี่ยนแผ่นชาร์จแล้วปัญหาไม่หายคุณไปซื้อขดลวดชุดแมกนีโตมาใหม่เลยปัญหาหายไหมครับไม่หายครับ เปลี่ยน3อย่างแล้วไม่หาย เหลืออะไรอ่ะเหลือสายไฟชุดไง ทีนี้พอจะเปลี่ยนสายไฟชุดใหม่ถ้าของแท้เนี่ยชุดหนึ่งก็ประมาณพันขึ้นของแท้นะถ้าของเทียมก็หลักร้อย โอ้กูเปลี่ยนแบตไปละโดนไป500เปลี่ยนแผ่นชาร์จละโดนไปอีก400เปลี่ยนแมกนีโตละโดนไปอีก1,000เกือบ 2,000 เลยใช่เปล่าอุ้ยไม่เอาละไม่ซื้อไม่เดาสุ่มเปลี่ยนละ ขับรถไปหาร้านลุงปุ้ย ลุงปุ้ยก็ถามก่อนเลยอ๋อผมเปลี่ยนอะไรครับแบต แผ่นชาร์จขดลวดแมกนีโต ลุงปุ้ยทำอย่างนี้เลยครับลุงปุ้ยลูบปากเลย อยู่ที่สายไฟอยู่ที่ปลั๊ก ท่านต้องตรวจสอบด้วย ทีนี้ปัญหามันก็มีครับในเมื่อท่านไม่ได้เรียน สายเส้นไหนล่ะ นั่นไง จะปรับมิเตอร์ไปที่ย่านวัดอะไรค่ามาตรฐานมันเท่าไหร่ จะถอดมันยังไงใช่ไหมครับมันก็จะมีปัญหาตามมา พอมันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่อันนี้คือพูดถึงคนใช้รถทั่วๆไปที่ไม่ใช่ช่าง ก็ใช้วิธีทำไมครับสงสัย ซื้ออะไรมาไล่เปลี่ยน นั้นเดี๋ยวครูจะทำจำลองจากเนี่ย Honda Click ให้ดูนะครับวันนั้นเดี๋ยวครูพี่ทองสุขโจก็จะไม่เห็นในจอนี้จะไปดูที่รถเดี๋ยวครูขออนุญาตไปตั้งกล้องใหม่ นั้นยืนยันนะครับทุกคำถามที่เขาคอมเมนต์ถามครูมาครูไม่ได้มโนนะครับมาจากที่ท่านคอมเมนต์ถาม แล้วที่บอกให้ครูตั้งกลุ่มลับยืนยันหัวเด็ดตีนขาดว่า ไม่มีครับ เพราะครูทำเป็นสื่อสาธารณะ ครูจะได้มีรายได้เสริมไม่ต้องการตรงนั้นครับเงินเดือนกทมครูพอกินพอใช้เลี้ยงดูลูกเมียครูได้ ให้ครูมีกำลังใจในการสอนกำลังใจของครูก็คือครูอัพคลิปลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยโจเขามาประจำเลย ขอบคุณครับครูแค่นี้ครับ นี่คือกำลังใจครับขอบคุณครับครู ไม่ใช่มา คนถ่ายแม่งถ่ายสั่นเลยเนี่ยบอกบ่นหลายครั้งแล้วนุ่นไปโทษลุงปุ้ยนุ่นอย่ามาโทษครู นะฮะ โอเคนะ ต่อนะครับ คันนี้เป็นรถ Honda Click เพื่อนน้องสาวครูเขาให้น้องสาวครูมาแล้วน้องสาวครูก็เลยให้ครูเนี่ยเอามาใช้เป็น รถฝึก อันนี้ไม่ใช่รถโรงเรียนนะครับ นะตอนมามีเปลือกมีชุดสีครบหมดแหละทีนี้คือครูแกะเอาไว้ คันนี้เป็น DC CDI แล้วรถคันนี้คืออยู่ในสภาพที่มันสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตใส่ ปลั๊ก regulator rectifier หรือแผ่นชาร์จกลับนี่นะคือครูใส่กลับแบตเตอรี่มีไฟนะพี่ทองสุขใส่ขั้วให้ครูเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวครูเปิดสวิตช์กุญแจ เดี๋ยวครูขอเป็นสตาร์ทเท้านะครับ เดี๋ยวนะครับโจหยุดแป๊บนึงก่อน ดูใหม่นะครับครูเปิดสวิตช์กุญแจครูใช้สตาร์ทเท้านะครับ รถ สตาร์ทติด อันนี้คือครูขอพูดถึงแค่ระบบไฟชาร์จนะครับอย่างอื่นไม่กล่าวถึงนะรถสตาร์ทติดได้กดแต่ ดังเป็นปกติ เพราะว่ายังมีแหล่งจ่ายไฟคืออะไรอยู่ครับ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ ชัดเจนนะครูขออนุญาตดับเครื่อง ให้พี่ทองสุขถอดแบตเตอรี่ขั้วลบออก โจหยุดไปก่อนครับ ตอนนี้ครูให้พี่ทองสุขถอดขั้วลบแบตเตอรี่ออกไปแล้วนะครับ แล้วครูเปิดสวิตช์กุญแจ on แล้วครูกดแต
ไม่ดัง
แต่ไม่ดังนะเพราะว่าไม่มีไฟจากแบตเตอรี่จ่ายไปเลี้ยงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ แต่รถคันนี้ตัวขดลวดไฟชาร์จ สายไฟ กับแผ่นชาร์จหรือตัว regulator rectifier มันยังทำไมอยู่ครับ
ยังทำงาน
มันยังดีอยู่ ครูทำการสตาร์ทเท้าเพราะกรณีแบบนี้สตาร์ทมือได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้วนะครูสตาร์ทเท้า ติดไหมครับ ติด ลองเร่ง เร่งได้เป็น ปกติ เพราะขดลวดไฟชาร์จกับตัวแผ่นชาร์จยังสามารถทำงานสอดคล้องสัมพันธ์กันอยู่ได้ ครูก็จำลองสถานการณ์ต่อไปสมมุติว่า รถของคุณ สายที่มันมาจากขดลวดไฟชาร์จ แล้วจะเข้าตัว regulator rectifier หรือแผ่นชาร์จมันขาด ซึ่งครูคงไม่มาตัดสายไฟทีละเส้นคือครูจำลองสถานการณ์ด้วยการทำไมครับ ปลดปลั๊กมันออกไปเลยอย่างนี้ ติดไหมครับกรณีนี้ แบตเตอรี่ไม่ได้ใส่ จำลองสถานการณ์ว่าแผ่นชาร์จโทษสายไฟที่จะมาที่แผ่นชาร์จเสีย ติดไหมครับรถ
ไม่ติดครับ
สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดอ่ะ ครูเปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ท ไม่ติด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณไปซื้อแผ่นชาร์จมาเปลี่ยนใหม่ต่อให้ซื้อของแท้มาด้วยแล้วคุณก็เสียบปลั๊กกลับเข้าไปแต่มันมีสายที่มาคุมเกี่ยวกับระบบไฟชาร์จอยู่มันขาด รถสตาร์ทติดไหมครับ ยังไงก็ไม่ติด แต่พอคุณไปซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนใหม่ อ่ะพี่ใส่ขั้วแบตเตอรี่กลับ เราไปซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนใหม่ แต่สายไฟที่มาเข้าตัวแผ่นชาร์จหรือเล็กยังทำไมอยู่ครับ
ค่ะ
ยังเสียยังขาดอยู่ครูก็ถามก่อนว่า สตาร์ทติดไหมครับ
ติดครับ
ติดพี่ลองสูบยังต่อเลยว่าติด ใช่ไหมติดแต่พอคุณขับขี่รถใช้งานไปสักระยะทางหนึ่งซึ่งครูก็ต่อไม่ได้ว่ากี่กิโลเมตร รถคันนี้จะทำไมครับ
ดับ
ดับ ดับได้ยังไงล่ะพี่ก็ในเมื่อรถเรามีแบตเตอรี่
แบบนี้ครับแต่ไฟไม่มี
ไฟหมด
แบตมีแล้วก็จ่ายไฟไปเลี้ยงกล่องเลี้ยงอุปกรณ์ไปแต่ไฟมันชาร์จกลับมาได้ไหมครับ
ไฟหมด ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ครูพิสูจน์ให้ดู เปิดสวิตช์กุญแจ แต่ดัง เห็นไหมสตาร์ทติด ขี่ใช้งานได้ แต่แบตเตอรี่ทำไมครับ
จ่ายไฟไปเรื่อย
จ่ายไฟออกไปเรื่อยๆสักพัก
ๆหมด
หมดไฟ ซื้อแผ่นชาร์จมาใหม่ ก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าปัญหาคือมันเกิดจากสายไฟที่อยู่ในสายไฟเมนมันทำไมครับมันขาด หรือครูจำลองสถานการณ์ต่อไป ตรงปลั๊กเนี้ย นะครับมีสายไฟอยู่สองเส้น คือขาวกับเหลือง มันไกลเนี่ยนะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นแต่ครูขออนุญาตบอก คุณก็เปลี่ยนแมกนีโตใหม่ด้วย ชุดขดลวดใหม่ พอซื้อชุดขดลวดมาใหม่เขาก็จะมีปลั๊กออกมาให้ใช่ป่ะครับแต่ปัญหาคือมันอยู่ที่พอคุณเสียบปลั๊กไปแล้วเนี่ย ไอสายไฟที่มันจะเอาไฟจากขดลวดไฟชาร์จจากแมกนีโตเนี่ย วิ่งไปในสายไฟเมนเนี่ยแล้วมาหาแผ่นชาร์จเนี่ยมันทำไมครับ มันขาดครูจำลองสถานการณ์ นี่นะถอดออก ส่วนในตัวฟ้าคาดขาวนี่คือสัญญาณ pulser coil นะครับ ในกรณีแบบนี้ แบตมีไฟ แผ่นชาร์จไม่เสีย แต่สายไฟที่ออกจากขดลวดไฟชาร์จ ขาดจากปลั๊กจะไปหาแผ่นชาร์จ รถสตาร์ทติดไหมครับ ติดไหมพี่ทองสุข ติดครับ เพราะยังมีไฟอย่างอะไรอยู่ครับ
จากแบตเตอรี่
จากแบตเตอรี่เดี๋ยวครูติดให้ดูนะ on ติดใช่ไหมครับ เพราะไฟจากแบตเตอรี่ยังทำไมครับ
ยังจ่ายอยู่
จ่ายมาหากล่องได้อยู่
กล่องได้อยู่
แต่ไฟจากแมกนีโตจากขดลวดไฟชาร์จจ่ายไฟคืนได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ พี่ถอดขั้วลบแบตเตอรี่ออก แล้วพี่ดึงขั้วลบออกไปห่างๆ แบตเตอรี่ไม่มี แผ่นชาร์จดี แต่สายไฟจากที่ออกมาจากขดลวดไฟชาร์จ วิ่งตามสายไฟเมนไปหาแผ่นชาร์จมันทำไมครับ ขาดอยู่ข้างในไม่รู้สายเส้นไหนนี่จำลองสถานการณ์ปลั๊กเสียบอยู่นะครูเปิดสวิตช์แจครูสตาร์ทรถ ติดไหมครับ ไม่ติด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีที่ สายไฟเนี่ยมันขาด ครูพูดถึงสายระบบไฟชาร์จนะครับมันขาด แล้วคุณก็เปลี่ยนแบต เปลี่ยนแผ่นชาร์จหรือตัว regulator rectifier เปลี่ยนชุดขดลวดชุดแมกนีโตใหม่ปัญหาได้รับการแก้ไขไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้รับการแก้ไข เพราะตัวปัญหาคือมันขาดอยู่ในชุด
สายไฟ
สายไฟ
เมน
เมน นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ใช่ช่างคุณทำอะไรครับเปลี่ยนแบต เปลี่ยนแผ่นชาร์จ เปลี่ยนชุดขดลวด ไม่หายละสุดท้ายคือคุณไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนครับ
ชุดสายไฟ
สายไฟชุดเพราะคุณเช็คไม่เป็นหายไหมครับ
ไม่หาย
หายครับ หมดไปเท่าไหร่ครับ
หลายตังค์
2,000 กว่าบาท 3,000 นะ ก็ถึงได้บอกว่าถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลา ก็อยากให้มาเรียนได้มาศึกษาได้มารู้จริง แต่ถ้าเกิดเราไม่ว่างเราไม่สะดวกเราก็ดูนะศึกษาจากสื่อโซเชียลจากโลกออนไลน์ไป นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับท่านที่คอมเมนต์มาถามนะครับเนี่ยรถคันเดียวกับ ในคลิปของครูเลยคือคลิก110คาบู นะครับ จะได้ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง นะแล้วเวลาไปทำงานเวลาไปเจอปัญหาจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างสอนใช่ไหมครับ มันมีปัญหาที่ไหนสายเส้นอะไรถ้าขาดช่วงไหนก็ต้องมานั่งไล่เช็คไปทีละช่วงทีละช่วง นะ ก็ขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ